ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณสามล้านดวงใจหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆนายก็ตีหนึ่งยังบ่ทันได้นอนอยู่พี่น้องเอ้ยยังมาสตาร์ทรถเสยอยู่นายบอกเมื่อกี้นายลงมาบ่ทันนอนอยู่ถามมาอาบน้ำไปบ่น่ะโอ้ยอาบน้ำแล้วก็ไปอั่นนั่นน่ะแล้วก็ไปล้างถ้วยล้างจานมื้อหนึ่งอาบน้ำอย่าว่าจักเที่ยเจ้าของอาบแค่สองเที่ยนะนี่อาบอย่าว่าจักเที่ยมื้อหนึ่งอาบน้ำหลายกว่านายโลดขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีห้าล้านดวงใจมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่นอนก็จั่งซี้ล่ะเคลียร์หม้องนอนก่อนพี่น้องเคลียร์ที่นอนก่อนเอ้าอันนี้หลุดหลุดขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจมีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้องนายก็ลงมาฮอดตั้งแต่บ่ทันหลับทันนอนมาแล้วนอนดึกตื่นเช้า สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อนี่นอนบ่หลับ นอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายโอ้เป็นทุกข์เราก็เอิ้นนอนบ่หลับเลยเป็นทุกข์เลยมาเปิดนี่ไว้นอนบ่หลับก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์โอ้ยอยากนอนขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหกล้านดวงใจ สวัสดีค่ะหกล้านดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you โอ้ยแม่บังมาเป็นหมู่แม่บังแม่บัง